ตำรวม
ตำตำทะเลรวมนะครับ วันนี้
ตำตำทะเลรวมแล้วนี่
อันนี้อาหารแก้มนะครับเขียดเขียด
อันนี้อันนี้
อากินเขียดโชว์โชว์ญาติพี่น้องหน่อย กินเป็นไหมกินไม่เป็น
ไม่เป็น อันนี้อันนี้เจโกวินนะคะ
เชฟโกวิท
มาตาเตมาโตนะคะ
ไม่ใช่เชฟอาโต้
เอ้ยมาหิวอ่ะ
ร้านมาหิวก็จะตักหลาย กินเขาลงยังไงว่าว่าออกก็ได้อีลาว่าออกก็ได้น้องหิวเขาไหม เอ่อตักกระนองเอาพออีลาเอาตาจานห้องเออกินเลย
วันกินเลย
หวานกินเลนมันมันจะไม่กิน
มันมันถือว่าเจ็บท้องไปเลย พอยังอีลาเจ็บท้องตักให้น้อยแน่เดี๋ยว
โอเค
มันจะเจ็บท้องมันต้องกิน
หวาน
แค่นี้พอไหม
ออนแน่กินอ่ะออนแน่
อ๋อ
โอเคปะ
ออน ออนแน่กินตองตอนก็ได้
พัดลมพัดมาพอก็ต้องสิเอ่อเรา กินบักน้ำก่อนนะ บักน้ำไม่ได้ใส่ไป
น้องทำเอาเอาถุงอยู่นั่นมาเล่นข้างเตาแก๊ส
หอมแต่ตาไม่ถูกตาไม่เตะตา ก็คือที่
น้องทำไม่ได้ใส่พริกนะครับ ขอเพราะว่ากินกับเด็กๆนะครับมามาเข้ากล้องทางนี้ดิลูก ปิดประแดกไว้
หอมประเดี๋ยว ตัวหอม
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
นี่ว่าเราแค่นี้พอว่ามันมันหิววัน็มันกิน
พ่อหนูไม่เห น
เอออย่าเพิ่งพอตำแล้วกันพอตำโชว์ท่านผู้ชมใส่มะละกอลงไปครับผม
ใส่ใส่เป็นมะละกอนะคะผม
ใส่บักเส้นค่ะใส่บัก
ใส่เส้นมะละกอ นะครับ
เราจะอยู่ข้างหลัง
ใครมาบองนั่น
โอเค ไม่รู้ว่าถ่ายใน YouTube แล้วก็อะไรเนี่ย
ไหล
น้ำตาลบักผงชูรสย่าใส่หลายเดี๋ยว
ผงชูรส เดี๋ยวหัวโอก
เดี๋ยวผงลง
เอาใส่อีกนิดนึง
เดี๋ยวมันเป็นบอหวาน
เดี๋ยวมันเป็นบอหวานอย่าใส่เยอะนะครับ
นี่เดี๋ยวมันเป็นบอหวาน
เขียนที่อย่างนี้พอ ก็ไม่กบ
อย่าอีโม
หนูพอหนูพอกินน้ำตาล หลายแล้ว
เขียดอีโม
หนูพอกินน้ำตาลหลายแล้วพอมันเป็นบอหวาน
ใส่บักนาวลงไปอีก
ใส่มะนาวบักนาวอย่างมะนาว
โอ้บักนาวว่าตายเด่นออก
โอ้โห
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเออเยี่ยม โอ้ยนอนซื่อๆนี่
ลองอีกลองอีกพ่อนี่นุ
ทำไมมันเป็นสีส้มอ่ะ
มันถือกัน
จุ้ง
น้ำกุ้งแรงมาก
พอพอลองอีก
งัดถึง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 
พอพอลองอีก
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ
งัดถึงงัดถึงงัด้ถึงงัดถึงงัด
ย เป็นจะได้หัวเร็วแต่นอ
อันนี้หัวดิแม่ พอลองอีก
งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดเออ ใส่ไปแดกอีกเนาะเมืองละต้องใส่ไปแดกอีกแน่นอน
พอพอพอพี่ พอพี่พอพี่
ก็เป็นตาเป็นตาเข้ม
พอลองอีกพอพอลองอีกนักทำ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 เออพอลองอีกลองพอลองอีก
งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
เดี๋ยว พอพอพอวันตีลังอ่ะ
เออจริง
พออะไรนี่
อย่าไปกันจะไปกันจะไปกันจะไปกัน
คือว่า ลัง ก็อีก
แซ่บว้ายมึงจะได้กินเขาวว่ามึงไงกูลองไหมนี่
ขอแม่เห็นหนูค่ะ
พอมีคนเบิ่งสองคนก็ใครอ่ะ
โอ้ย มาครับมามากินตำบักหุ่ง
ตัวลุง
น่ากิน รอเอ้ยเลยเมฆเลยน่ากินเลยเนี่ยมะ
อ่าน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 
ไป
อ่านสะกดสะกดมาโอ้ใส่กุ้ง
ทำมา
อย่าลืมโซ่ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนะครับนี่
ทำ
แล้วก็จะสิ
นี่เต็ม
ไปหามเบิร์ตโต้ใส่เบิร์ต
ใส่เบิดมาใส่มาเออ
มันบอกว่าใส่หามเบิร์ตโอ้ยว่าจะกินอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ซิมมันกัน
ขอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินเอามาใส่นี่
ขอขอไอ้นี่
อ๋อเพื่อตัวเพื่อตัว
อย่างว่า ว่าจะกินทุกเลยจะกินจะกิน
บ่ใส่กับพริกนะครับเป็นอะไรหน่อยแต่ว่าผมเอาพริกมากินกับ นี่ครับ
นี่เราไม่ได้ใส่เบอร์เตอร์
มันมีเกียรติ อ่ะเอา เบาแล้วกะ
ไป
ว่า
กิน
พ่อพ่ออะไร
กันเลย
เยอะปากเลยกลัวอะไรจะกินด้วยจ้ะ
ใส่พริก เออ เอาเอา
ก็เป็นกระแส
เป็นเพื่อนแต่พักใส่พี่น้อง
เอาใส่กล่องลงมาวาง เอาเพิ่งมาวางนะเพิ่งเดี๋ยวเอาพริกวางกันไว้งาม นี่
เป็นยังมันจะเพชร
มันบ่เผ็ดดอกวางไว้ซื่อๆ เอา
นี่ค่ะพี่น้อง
หนูนี่พ่อพี่ได้เป็นหนูหน่อย
เป็นตา เป็นตา
เป็นตาแซ่บบอก
เป็นตาแสบแสบแสบ
พ่อแอร์บ่แซ่บบ่ลูก
เป็นตาสี
พอไอแท้ไม่แท้
เป็นตา เป็นตาเสีย
น่ากินแท้บอกไพ่ว่า
ลงลงดอกถามแบบนี้
เอาแม่นพ่อทานก่อน
กิน
มามากินข้าวกินข้าวพี่น้อง
มาบ้ามากินเขาเด้อ
นี่เกียรติครับผมเกียรติ
จ้าพี่น้อง
เกียรติครับมีเกียรติอือ
กินเลยเหรอหัวมัน
มาแนะนำหน่อยมาแนะนำหน่อยชื่ออะไรมาแนะนำพ่อ แบบดีเลยสวย
หนู หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพรนแพง
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น หนูหนูอยู่โรงเรียนลูกสมิงดีใจที่แม่เรียนยินดีมากค่ะทุกคน
อ้าวโอเคมา อยู่อนุบาลไหนแล้วเนี่ย
อยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ
เอากินยั่วๆมากินยั่วๆเลย
หนูไม่แนะนำตัวเหรอ
เอาไปมือ
โอเคยั่วๆยั่วๆโชว์พี่โชว์น้องก่อนนะ
หนูต้องแนะนำตัวไหม
มาแน่ดิ
เอาทำไมกล่องไม่เห็นเห็นแต่หัว
ก้มลง
นี่ค่ะดูดิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปวีนาดอนแพงวัน ชื่อด้านชื่อผักหวาน
อืม
ค่ะ อยู่ปหนึ่ง
อืม
ทับหนึ่ง
อืม
หมายเลขที่
โอเค
สิบหกพี่กูดูสิ
โอเค เป็นลูกกิน
หมายเลขที่หวานที่จริงหวานหมายเลขที่อิลีหวานมันคือสิบหก
อ่านมายังไงแน่พ่อจะตอบคอมเมนต์
ทำอะไรกินทำอะไรครับ
ต้มตำตำเส้นทะเลรวมครับผมตำเส้นหมี่เอ้ยหรือเส้นเขาเรียกเส้นหมี่มัน
ใช่เส้นนี้เหนื่อย
ใส่พริกใส่พริกพี่น้อง
ครับผม
เนื่องจาก ลูกกินน้ำครับก็เลยว่าจะใส่พริกสิใส่ที่หลัง เออ
น่ากิน
แอกินยงเลย
น่ากินจังเลยนั่นแหละ
อืม
เป็นตาแซ่บ
เออพี่น้องไม่กินแล้ว
กิน นี่ยังวะมันกินน้ำปลาจ้า
กินข้าวด้วยกันเด้อ
กินข้าวแล้วกันเด้อ
กินข้าวน้องกันเด้อจ้าเนาะ
กินข้าวแล้วกันเลยจ้ะ
พี่น้อง เอฟ ซี มามาก็อย่าหยับออกนะ
คือเข้มแข็ง
ผักหวานของมันเห็นคนดังเนี่ย
เออเออไอ้ผักหวานเนาะ
ตังไฟบ่
ผักหวานอยู่หันหลังมันผักหวานทานเอาลองดูก่อน
ผมอยู่
มากุ้งไหม
ไม่เอา
ไม่อย่าง ไม่อย่างวะ เป็นนักเรียนหรือเปล่า
นี่ค่ะกุ้งเป็นเซ่
ผม อยู่ม ผมหอยออูอยู่หอ ยอมอหอยอ
ว้าตอนพี่น้องเนี่ย
อู มอยู่ไม่เอกอยู่
พี่น้องดิ
อยู่ม
นี่
ห้า ครับพี่หยัง ซื้อยังล่ะ กินข้าวครับ
เนื่องจากนะนั่งนั่งเดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟัง เนื่องจากแอดมินนะแอดมิน ลูกสาวผมอยู่ปหนึ่งนะครับกำลังหัดอ่าน เดี๋ยวพ่อไปอ่านให้ฟัง อืมใครมาหนึ่งเยอะ ผมอยู่ปห้าทับห้าครับ ผมกินอยู่ครับเขาอยู่ปห้าทับห้า ที่หลายอยู่ปไหน
หนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งอันนี้เดี๋ยว
อนุบาล
อืม อืมตะก้างตะก้าง
อาขยะ
น้องมีดีมานั่งเตะว่า
มันคือขยะ
เอานั่งว่างเอา
มันคือขยะเพราะมันไม่ใช่นี่
ซึ่งเขาจะเห็นว่ามันคือขนาดว่าคอขายักษ์
ขยะไป พ่อคอยนี่นี่ ว้า ถ้าน้องไม่เทียจะละ
เอาให้น้องน้ำ
ถ้าแม่ไม่เทียจะละหาหนูบ่ เพราะว่าอันนอกเพราะว่าเรา
บ่เอาบ่เอา
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวว่าหา เราเสียงกันออกกล้อง เอามันเบิดแล้ววะเอาหวานกินเบิดแล้ว นี่เดี๋ยวไป
น่ากินนะคะนอกจากเลือดจากพี่น้อง
กินกุ้งกันนะมันบ่กินกุ้งกินเอง กุ้งยั่วๆ
ก็เอาทองสามให้หน่อย
นี่เขา ขอ ขายจานดีด้วย
ไปเอาหุ่นมันสกปรกก็ล้างไว้หั่นไปเอาไป
เดี๋ยวกินอันกินปลาหมึกซั่วพี่น้องกลมไปก่อน
อืม
ให้เล่นๆ
อืมถึงนั่นอื
ร้านยาบางก้อน
ม นั่นครับการกินโซ่กันแป๊บนึงเอาเดี๋ยวไม่ต้องไปหรอก
อืมอ่ะ
เดี๋ยวมาพบกินนี่หมด อ่ะหวยจะไปเอาที่หันไปยัง
อันนี้บ้าบอก
เออโอเค
น่ารักจังเลย
ได้หมอนั่นที่ลาไปได้ลูก
กิน โก อุงอกุ้งไหมกุ้งกินไม่ทบกุ้งไม่
เออกุ้งล่ะกออุงอกุ้งไม่โทกุ้งตลก
ไม่เอกไม่เป็นไม่เอกไม่เอกจุง
เขาพิมพ์มาเห็นเอาหมอนี่มาตั้งในต้นมาเห็น
นี่ค่ะหนู
ยัง
กินกิน
แต่แต่นอกจาก
ทำไมยัง
หมอหนึ่งหมอหนึ่ง
แต่นังเซเมนูกระทะ
กินกุ้ง
กินจุ้ง
พิมพ์ผิด
เนี่ยบางไปกินต่อ
ปห้าทับห้า อืมเขาพิมพ์ผิดเขาว่า กินกุ้งนี่เอา นี่เออบาทที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเราบาทนี้ เกียรติก็มีเด้อพี่น้องเด้อเกียรติ
โอ้ยมันส่งมาอยู่นี่เสียโอขึ้นยัง
โอเค
มันม่วงหรอ
พอหันดูคนอยู่ปหาทับหาอยู่โรงเรียนไหน
ถามพี่หรอ
คนอยู่ปห้าทับห้าอยู่โรงเรียนไหน
ได้ลาปลาปะ
ไหนได้ดาว ของนี่เราไข่หลงอ่ะ
หืม
นี่นี่เราไข่หลงอ่ะ
นก
แม่
เอากุ้งเอาบกปลาหมึกอ่ะเออบอกเอาเอากุ้ง บอกพี่ โอ้ยลาไปกินกุ้งแล้ว เย้
แกรักกินนม
อยู่โรงเรียนครับ อยู่โรงเรียนอย่างไรว่าภาษาอังกฤษ
อ่านหลอกตัวอยู่ปหนึ่งหรอ
ไม่เป็นภาษาอังกฤษ
แต่ตัว
บ้านมันสวยสวย
กินกุ้งแซ่บบอ เอฟ ซี ครับ
แซ่บครับ
เจ็บจ้ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ กดไลค์นะครับผมกดไลค์นะ
คอรออีบอคีมคอรออีบอคี
นี่ก็เลยแบบนี้จ้า
นมแก้ว
เอามาเลย
คุณปอนึกว่ายังก็ท่านหรือเข้านักเรียนจากอนุบาลสามเลย
อ่านมึงรู้โรงเรียนเหรอเขาแกมาหรอ
นะโรงเรียน เฮียงวะ
โรงเรียน
เฮียงวะ
โรงเรียนหลัง
วิ ยายนบอกคือว่าอ่านดูขอแล้วไม่มันยาวเกินไปไหม
ยายน โรงเรียน โรงเรียนวิทยายน พอยอ่าน นี่หลานนี่ว่าโรงเรียนวิทยายน
แต่มันไม่มีคำว่าจออุนอยน
ไม่
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา
เมียน
เออมึงยังมาแมนของกูเสย
เราเฮ็ดมาเป็น
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา
อืม
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา โรงเรียนรวมมิตรวิทยาดูดิ โรงเรียนรวมมิตรวิทยา พอเราไม่ค่อยอยู่โรงเรียนนี่
เรียนอยู่อุดรไหมวะ
จักแล้วจักเขาอยู่จังหวัดไหน
จังหวัดไหนคะ
นี่ไล่ยูทูบไปลูก คนเบิ่ง ได้ไปทั่วประเทศทั่วโลก ยูทูบ เขาส่งอย่างมาก
นี่ครับพี่น้องปลาหมึกหวานเราจะยูยูว่าคนดูปะนี่ครับ
เอาเริ่มใส่ซองเอาไม้ลงซ้อน
อยู่ครับ
อยู่จังหวัดอะไร ถูกต้องต้องไม่ถูกต้องถูกต้อง
อืมรวมมิตรวิทยาเขาเลยว่าถูกต้อง เข้าใจปะ
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา
วิทยา
วิทยายน
เออพริกซุ่มหาบ่เผ็ดป่ะ กินไว้ยี่สามยังซื่อๆกินยังบ่ผมกินเข้าไปเก็บไว้เนี่ยเอา
โอเคเนี่ย อ่า
<laughs> มึงได้ไปโรงพยาบาลมื้อนี้วะล่ะ
จังหวัดอีหยังเจ้าน่ะ
อืมไปดู
ไม่อยากกิน
เอาไว้ตาก่อนไว้นั่นไว้นั่นไว้นั่น
พ่อเอ้ย สีมา จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืมอ่ามาก่อนราชสีมา
น้าเบนจะเข้าไปนนครศรีธรรมราช
ต้องมาทำโทษนี่นะ ไม่ว่าอุดรโทษ เพราะมาพวกไหนเจ้าแต่นคร
ไม่ไง
นครราชสีมาโคราชมองพ่อไปเต้นฮอปกัน
เนาะ พ่อไปบ้าง อันพ่อเสียเหรอ
อย่าอ่านโรงเรียนไหนอีหล่าอ่านดิโรงเรียนอะไรจำไม่ได้
ว่ามึงรู้ซื้อนะ รู้ซื้อลูกหลากำแพง
พ่อว่าเผ็ดพ่อก็หูฮาหูฮาอยู่
โอ้ เป็นแล้วเป็นแล้ว
หัวหน้าบ่พอ
เออไปเอามันไป กินเขียวครับพี่น้อง
พ่อแก่เสร็จก็แล้ว มันก็แก่เสร็จแล้วมันแก่ มันจะควนหองลูก มันจะควนหองลูกพี่บอก มันห้ามกินเผ็ดเก่งอ่ะมันจะควนทอง
อืม
ไม่งั้นเราหูต้องกินขอเยอะๆต้องจะควนทอง
อืม
รู้ว่ามวยมันกินพริกได้ๆแต่เรามันก็บอกว่าบ่เผ็ด ในใจมันอะเผ็ดแต่มันบอกว่าว่าเผ็ด
เผ็ด มันอยากเสียหนาวหรอก
แล้วมันก็บอกว่าเผ็ดบ่อย่างยอมรับมันบอกว่าเผ็ดหน่อยๆขนาดล่ะ
อ่ะ
มันบอกว่าอย่างตอนมันเผ็ดหน่อยๆนี่หลีได้ในใจสีหน้ามันแบบ
ไป
เผ็ดหน่อยๆมันก็ไปซื้อน้ำแล้วมันก็เศร้า
ไป วาเล่เพชร จีน่ะ พอต้องแก่ อันนั้นอันนั้นควรห่อคุณ
เอามากินมันมากุ้งเสร็จพอแล้ว เอามันเหลืออยู่
อ้าวขอ
เดี๋ยวลงไป
นี่มันกินมองเดี๋ยวโคตรนุ่มนุ่มนิ่มเลย
ยั่วๆ
วันบ่ออกกล่องของมัน
มันหนังอยู่เห็ดเล็กเถอะ
โอ้ยถ้าไม่พอไม่ตักอันคีกุ้งอกก้นตรงนั้น อุ้ยโอ้โห โรงเรียนรวมมิตรวิทยา
ตรงเรียนรู้วิทยา
มาครับมาผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วมากินน้ำกัน โอ้ได้แล้วนี่เอาวะนี่
เอาได้พักเลยเอา
บ่กินน้ำแหน่ต่อ
นี่ เอ็มและ
เอา พ่อเบิด
เอ็มเลย
กินแล้วบ่ไม่พอ
อะพอ
เอาผักหวานเหนียวตอนนี้
เอาได้ว่าเดี๋ยว
เบิ่งบ่ เอาวะนี่
เริ่มอิ่มเริ่มตาครับ
ว้าย
นี่แหละ
ถามเรา งอแงเด้อ เอาไว้งอแงผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์เด้อครับเด้อกด
นี่ก็ได้แบบนี้ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดใบบักกูด
แค่วะ
เพียงวะ
เอาเบิ่งให้คนเลยลูก
นี่อันนี้อันนี้ซ้ำได้นี่อันนี้มันเป็นซ้ำซ้ำ
เอาทั้งใกล้เอามาอย่างไร
อะไรอะไรเหรอมีความ คออุมอคุ้นมีความคุ้นที่ได้ ชออม
พี่หลวง
งอชองไม่
วันนี้
ช่อง มีความคุ้นอ่ะ ที่ได้ช่องนี้
ได้วะ
มีความคุ้น
มีความสุขที่ได้ดูช่องนี้
ซออุก
กดแล้วครับโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมายขอบจ้าสวยจ้าสวยแล้วลูกจ้าสวยจ้าโอนมือเห็นบ่เนี่ยหันมาหันมา อ๋อจ้าสวยจ้าสวยวันนี้โอ้
ต้องคู่โรงเรียนไหนสอนมันวะ
ฮะ
โรงเรียนไหนสอนมัน
โอ้
หาสอนมันล่ะ
อิ่มอิ่มด้วยกันเลย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
แผลสอนมันวะ พ่อแผลสอนมันวะคู่มันแต่วะ
มึงน่ะล่ะ
อย่าพูดกันไม่พอลูก
ก็ว่าอยู่มันอยู่ในโทรศัพท์
พูดกันเพราะเพราะ เพราะว่าเราเป็นเด็ก
อยู่ในโทรศัพท์
ไม่กินกระเทียม
ค่ายใส่มันก็ได้
นี่ พ่อเจอ
เจ็บหัวแสบเนาะประมาณเนาะ
พ่อผมผมพ่อเราย่อเลยได้ตัดหัว ได้ละตัดหัว
นั่งเลยพ่อ
กดแล้วครับ
กดแล้วครับอ๋อ
กดไลค์แล้ว
เขาหลับอะครับ
เต้นไหมพี่น้องไหม อืมอืมเด้อ
พอร้องเพลงดิ
เขาไว้ลองเรียกงานกินเขาหรอก
แล้วเชียร์เมียผัวเถาเมียแก
พ่อบทเพลงดิ พอร้องเพลงเนี่ย
เขาไว้ลองเพลง ห้ามกินเขา
ได้ก็ได้ได้ก็ได้ไม่แก่
อืม
แล้วว่าจะต้องมาหัด
เอาเต้น ดู
โอ้ยอิง
นี่แม่ยับไปยังไงเมื่อไหร่เออ อ่าเต้นช้าอย่างนี้
จึงยังแบกแต่ยังบ่อยจึงไม่อินแต่ไม่บ่อย
มันเป็นรูปยูทูบ
อืม ฝากติดตามด้วยนะครับใครเข้ามาดูแล้ว
ขอให้มาลงทุกบ้านเลย
โดย พอตัวลาตาเปียกอันนี้ พอบุญมือหนักผมมันจะเปียกพอไปดูกัน
อืมก่อนนั่นแหละแบ่ง
ขอโทษนะจำไหม
ไม่บ้าง
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง
เป็น
คือจะเบิ้งแล้วแท้เลย
ใครอะ
ลาว่าไปเบิ้งจะว่าไปลงเนี่ย ไปก่อนนะครับนะที่เข้ามาดู
มาวัน
อิ่มแล้วครับขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของ เมียน
พอมีบ้าง
เมียนเขาเมียนน้ำ
เนี่ย เนี่ยหวาน
เขาหน่อยๆกินบ่เบิดไว้เฮ้านี่ก็ได้
ไม่มีเบอร์ว่าวัน
เบิ่งของยายหาลูก
กระดาษที่ถูกเปียก ก็
บ่แม่น
แล้วก็ยัง
ยามเฮาเหมือน ยามเฮาออกกำลังกายมา ติดตามตั้งนานแล้วครับขอบคุณมากครับ
มันมันคือหยังอ่ะ มันมันคือหยัง
คือยังเอารถลูก
ที่แก้สี แกเร็วๆไปมันคือหยัง
เอามาเบิ่งเลยสิว่าแก ไม่ไปยัง
มันคือหยัง
มันคือกระดาษลากระดาษ
กระดาษเย็น
เออพาเย็นพาเย็นมาได้แท้ คือซื้อบวก กินแล้วหนี นี่แหละครับเด็กน้อย เก็บตัวเก็บตาม ชีวิต โอ้ย เออ บ่ซอยเก็บกับเด็กน้อยเด็กน้อย บ่ว่ากันบ่ว่ากันเด็กน้อยให้มันใหญ่กว่านี้กัน
พ่อหนูเป็นใคร ตัวพ่อหนูเป็นใครนะ
โอ้ยอย่าเปลี่ยนลูกเลยมันยากคนอื่น
เป็นเนี่ย
จะรู้มือดีกว่า
มา
เพราะฉันเจ้าชู้เพราะอยากเจอเนื้อคู่เร็วๆหรอ ไม่ ชออัวยอชวกไม่เอกชวก ไม่ชวก
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย
เรียกวะ
ไม่ช่วยเก็บ
ไม่ใช่เก็บ ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยไม่เข้าว่า ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
พ่อไม่ได้พ่อสิบห้าครับ
เก็บเสื้อผ้าแล้ว
ค่าเลยครับ เมื่อฉันเจ้าชู้ก็พัดได้เหรอ เอาสภาเล่าติดกับเลยนะ ต้องสีอะไรมากว่า
อาทิตย์หน้าก็มาอีกบ่
แต่ว่า
ไปเรื่องไงเรื่องไงเจ๊หยุดหยุด บ๊ายบายก่อนนะคร
บ๊ายับายจินะกะ
บ
พ่อพ่อเป็นคนที่หน่อยเลยบอ
ได้
แต่ว่าเราขอจิกกันก่อน เราไม่อยากเล่นบ่มันหอน